สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพและท่านที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลฟ์ประเทศไทยพบกันก็เช่นเคยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ในส่วนของการหาโอกาสสร้างรายได้กับบริษัท โฟร์ไลฟ์นะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักกันบริษัท โฟร์ไลฟ์ได้ชื่อว่าเป็นบริษัทภูมิคุ้มกันแห่งโลกนะครับหรือว่า The Immune System Company เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor ผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติชนิดเดียวในโลกนะครับที่ถูกสกัดไว้ในแคปซูลจะเรียกได้ว่าเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติในแคปซูลก็ว่าได้นะครับรับประทานง่ายมากนะครับแค่รับประทานเข้าไปคุณก็ได้ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของบริษัท โฟร์ไลฟ์นะครับทำให้ เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการที่จะทำธุรกิจนะครับหรือว่าในโอกาสที่คุณต้องการอยากจะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของคุณให้ดีระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นฟูกันได้ด้วยภูมิคุ้มกันเองนะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor มันคือผลิตผลของเม็ดเลือดขาวเองนะครับที่สกัดได้จากนมน้ำแรกของแม่หรือว่าโคลอสตรุมแล้วก็จากไข่แดงของไก่นำมาเป็นอาหารเสริมผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังมีปัญหาความห่วงใยในเรื่องของวัคซีนนะครับว่าวัคซีนที่ตัวเองฉีดเข้าไปนั้นมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับวัคซีนเป็นผลผลิตของมนุษย์นะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับแต่ภูมิคุ้มกันธรรมชาติซึ่งมันก็คือวัคซีนโดยธรรมชาตินั่นแหละการที่จะได้มานั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากและมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ทั้งหมดนะครับ จึงจะเห็นได้ว่าวัคซีนที่เราฉีดนั้นนะครับมักจะมาแค่หนึ่งโรคต่อหนึ่งเข็มเท่านั้นเองนะครับทีนี้โอกาสในการสร้างธุรกิจกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ปัญหาของคนเราทุกวันนี้นะครับก็มีอยู่สองปัญหาปัญหาแรกก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ปัญหาที่สองก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็หน้าที่การงานรายได้นะครับ ซึ่งสองอย่างนี้มันน้อยนะครับที่จะเดินไปด้วยกันได้นะครับบางคนหักโหมงานแต่ก็เสียสุขภาพบางคนเอาแต่สุขภาพแต่ก็ไม่มีเงินนะครับนี่คือโอกาสดีของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor นะครับเมื่อคุณได้เข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัท โฟร์ไลฟ์ไม่ว่าคุณจะมีสตังค์หรือไม่มีสตังค์คุณก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ของเราได้นะครับสิ่งแรกที่คุณจะได้นั่นก็คือคุณจะได้ใช้สินค้าในราคาประหยัดซื้อในราคาสมาชิกแล้วก็ได้เงินคืนในรูปแบบของคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งในกรณีที่คุณไม่มีเงินแต่คุณมีปัญหาด้านสุขภาพคุณต้องการอยากจะดูแลระบบภูมิคุ้มกันของคุณต้องการอยากจะฟื้นฟูสุขภาพให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนคนทั่วๆไปหลังจากที่มีโรคประจำตัวอยู่โรคทุกโรคครับคุณผู้ฟังเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดพลาดนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟไลท์ คือภูมิคุ้มกันย้ำอีกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟไลท์ นั้นคือภูมิคุ้มกันนะครับเราสามารถที่จะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วยภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติได้นะครับเมื่อคุณเข้ามาเป็นสมาชิกในกรณีที่คุณมีปัญหาด้านสุขภาพเงินทองในการที่จะจับจ่ายใช้สอยในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นั้นเอาอย่างนี้เลยนะครับก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท โฟไลท์ นะครับคุณก็ฟังสาระจากช่อง YouTube ของผมเองหรือว่าคุณจะไปฟังจากวิทยุออนไลน์ที่ผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อยู่ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องของธุรกิจเมื่อคุณเข้าใจเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วคุณก็สามารถที่จะนำเอาไปพูดต่อหลังจากที่คุณสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วนะครับเมื่อคุณเข้าใจคุณก็นำไปพูดต่อแนะนำต่อบอกประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ในการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นมันเสริมสร้างกันยังไงนะครับผลิตภัณฑ์ของเรามีวิทยาศาสตร์รับรองไม่ใช่ว่าบอกกันแค่ปากต่อปากนะครับเรามีการวิจัยพิสูจน์รับรองมาแล้วนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลจริงๆอ่าแล้วก็มีวิทยาศาสตร์รับรองมีบันทึกไว้ในหนังสือ พี ดี อาร์ หรือว่าคุณอยู่ใน Google อยู่แล้วคุณก็ search หา พี ดี อาร์ ดอท เน็ต แล้วก็ search ต่อคำว่า โฟไลท์ หรือว่า Transfer Factor ก็ได้คุณก็จะพบเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟไลท์ ในหนังสือ พี ดี อาร์ นะครับเป็นบรรณานุกรมยาและอาหารเสริมที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อคุณมาเป็นสมาชิกของบริษัท โฟไลท์ นอกจากว่าคุณจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆได้มีโอกาสในการทำธุรกิจแล้วเราก็ยังมีเครื่องมือนั่นก็คือวิทยุออนไลน์นะครับวิทยุออนไลน์เนี่ยจะอธิบายสินค้าทุกอย่างใน รายการนะครับพร้อมกับมีเพลงเพราะๆให้กับคุณผู้ฟังที่เข้าไปฟังวิทยุออนไลน์นะครับพร้อมกับนั้นก็มีคำยืนยันจากผู้ที่ใช้จริงว่าใช้แล้วดียังไงให้คุณได้ฟังเพื่อที่จะได้ไปคิดทบทวนนะครับว่ามันตรงหรือว่ามันใช่กับโรคที่คุณเป็นหรือเปล่านะครับวิธีการในการที่จะเข้าร่วมกับบริษัท โฟไลท์ นะครับง่ายๆเลยนะครับก็นี่เลยครับก็กรอกแบบฟอร์มสมัครนะครับซึ่งมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เราก็จะติดต่อกลับคุณไปในขณะที่คุณรอการติดต่อกลับไปนั้นนะก็เตรียมรูปภาพหล่อๆเท่ๆหรือว่าน่าเชื่อถือของคุณ ไว้นะครับเพื่อประกอบในการที่จะออกแบบเว็บไซต์เพจวิทยุออนไลน์ที่เราทำให้มันเป็นของคุณโดยตรงเลยครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์การติดต่อก็เป็นของคุณอีเมลก็เป็นของคุณลิงก์ไปของคุณหมดเลยนะครับคุณก็แค่ทำหน้าที่แชร์นะครับเมื่อเราได้ติดต่อกลับไปนะครับทีมงานของเราก็จะออกแบบเพจวิทยุออนไลน์ให้กับคุณนะครับคุณก็แค่นำเอาไปแชร์ไปเชิญชวนคนมาฟังวิทยุออนไลน์ในเพจวิทยุออนไลน์ของคุณนะครับเมื่อมีการคลิกสั่งซื้อคุณก็จะได้คอมมิชชั่นเขาอาจจะคลิกสั่งซื้อแบบออนไลน์เลยก็ได้นะครับหรือว่าเขาจะใช้วิธีการโทรหาคุณนะครับหรือบางคนเขาฟังแล้วเขาเข้าใจนะครับเขาโทรมาหาคุณบอกว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์ส่งสินค้าไปเก็บเงินปลายทางเขาก็สามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มในเพจวิทยุออนไลน์ที่เป็นของคุณนั้นนะครับแล้วทางเพจก็จะส่งอีเมลไปหาคุณว่ามีลูกค้าคลิกสั่งซื้อสินค้าจากนั้น คุณก็จะได้รับคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็นะครับด้วยการที่คุณนำเพจวิทยุออนไลน์เนี่ยไปเชิญชวนคนมารับเพจเพื่อทำมาหากินหรือว่าถ้าเป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่แล้วนะครับก็มารับสถานีวิทยุออนไลน์ไปใช้ฟรีไปทำฟรีนะครับไปพูดไปอธิบายไปจัดรายการที่บ้านของคุณเองได้นะครับโดย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมพอร์ตวิทยุอะไรต่างๆนะครับผมจะเป็นผู้ช่วยเป็นฝ่ายเทคนิคให้กับคุณเลยนะครับแค่ว่าคุณใช้ทักษะทางการพูดของคุณพูดออกมาเท่านั้นเองนอกนั้นผมสามารถที่จะทำให้คุณได้นะครับด้วยการ control ระยะไกลนะครับจากที่บ้านผมที่อุบลนะครับอาจจะไปที่เชียงใหม่สตูลปัตตานีนะครับหรือว่าอุดรธานีขอนแก่นอะไรต่างๆยุคนี้มันสบายนะครับในการที่จะช่วยกันนะครับผลตอบแทนนะครับที่ทางคุณจะได้จากการสร้างเครือข่ายของวิทยุออนไลน์นี้ก็คือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ชั้นนะครับ รายละเอียดนั้นนะครับก็เป็นว่าเอาเป็นว่าเมื่อคุณเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะครับวิทยุออนไลน์ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับสนใจก็คลิกสมัครกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ fourไลฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ วันนี้คุณยังคงเหลือเพื่อนถึงสามคนหรือเปล่าถ้ามีอย่ารอช้านะครับมาร่วมสร้างโบนัสเพื่อรับเงินรายได้จาก โฟร์ไลฟ์ ด้วย Builder Bonus เงินโบนัสของเพื่อนช่วยเพื่อนสามคนด้วยการทำการตลาดกับอาหารเสริม โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor คุณจะมีรายได้ตามนี้นะครับระดับที่หนึ่งติดตัวคุณด้วยเพื่อนสามคนรวมคะแนนการซื้อสะสมของทุกคนได้หกร้อยคะแนนคุณจะได้ห้าสิบดอลลาร์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อมาคุณช่วยเพื่อนทั้งสามคนมีสมาชิกเพิ่มคนละสามคนรวมเป็นเก้าคนเพื่อนของคุณทั้งสามคนได้รับโบนัสคนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทคุณก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็น เจ็ด พันสี่ร้อย บาท และถ้าชั้นที่สองของคุณมีสมาชิกอีกคนละสามรวม ยี่สิบเจ็ด คนเป็นชั้นที่สามของคุณ ชั้นที่สองของคุณทั้งเก้าคนรับเงินโบนัสคนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท คนติดตัวของคุณทั้งสามรับโบนัสคนละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท คุณจะได้รับโบนัสเพิ่ม สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท โอกาสงามๆมาร่วมธุรกิจด้วยกันนะครับ อยากทำงานออนไลน์หารายได้ฟังทางนี้ เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้าน เครือข่ายวิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ ร่วมกับธุรกิจ 4ไล้ฟ์ ผู้ผลิตจำหน่ายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันจากอเมริกา เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมงานทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยกัน สร้างเครือข่ายหารายได้จากงานออนไลน์ที่ทำได้จากบ้านคุณ เรามีเครื่องมือที่พร้อมจะช่วยคุณทำธุรกิจ 4ไล้ฟ์ แบบออนไลน์ หนึ่ง ฟรีทันที เว็บไซต์ขายออนไลน์ ขายได้ทั่วโลก ขายได้มากกว่า แปดสิบเอ็ด ประเทศ สอง ให้คุณใช้ฟรี เว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่พูดอธิบายขายสินค้าแทนคุณได้ โอกาสที่คุณจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ในบ้านคุณ เพื่อช่วยคุณทำงานออนไลน์ เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้าน รีบสมัครก่อนก่อนที่เพื่อน หรือคนที่คุณรู้จักจะสมัครก่อนคุณ